ด้านหยังเขาหน่อยนะ อันนี้เฮ็ดหยังเนาะครับเนี่ย
นี่ยังครับ
อันนี้เฮ็ดหยังครับเนาะครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้สกัดจับรถที่ขนยามาจากเลิงนกทาครับ
เพิ่นสิมาทางนี้เหรอสิครับ
มาทางลัดครับ มาทางลัดเขาแจ้งมา
เขาแจ้งมาสิครับ
ครับ
เป็นจุดหยังครับเนี่ย จุดสกัดหรือจุดหยังครับเนี่ย
จุดสกัดครับ สกัดชั่วคราวครับ
บ่มีป้ายแม่นบ่ครับ
บ่ครับ บ่ครับ ถ้ารถต้องสงสัยนี่เขาแจ้งมาอย่างเดียวครับ
ครับผม
ครับ
ผมก็ลองถามแม่งซั่นแหละครับ ผมเห็นมาสินะ
คุณต้องถามจังซั่น ผมก็ตอบจังซั่นแหละครับ
นะครับผม ผมขอข้ามเลยก็ <laughs> ก็ทักทายกันธรรมดาแหละครับ เนาะ
อยู่บ้านไหนครับ
ผมอยู่นาสมัย อ๋อ แล้วฮู้จักดีอยู่
ข่อยบ่ฮู้จัก ข่อยฮู้จักเจ้าไส ข่อยบ่เคยฮู้จักเจ้าจักเทื่อเด้
เอา บ่จัก เอาบ่จัก คันว่า
เออ เจ้าฮู้จักข่อยตอนไหน เจ้าฮู้จักข่อยตอนไหน
ว่ากันแล้ว
ปิดแต่ปากเวลาเว้าน่ะ แมสน่ะ
แมส เออ แมสน่ะ
เอา ครับผม
เวลาเว้ากับคนหลายๆน่ะ ปิดปากไว้ซั่นตั๊ว ช่วงนี้โควิดเฮาระบาดเด้ จังหวัดเฮา
แม่นครับ
ตำรวจเป้าหมายเขาทะเบียนมุกดาหารน่ะ มุกดาหารนะ ทะเบียนมุกดาหาร
แจ้งทะเบียนมุกดาหารมาด้วย
เยี่ยมชมครับ เยี่ยมชม พอดีผ่านมาพ้อพอดี <laughs> พอดีสิไปตลาดนัดคลองถม
บ้านถมไสมื้อนี้
มื้อนี้บ้านสิงห์ครับ
อ๋อ อยู่บ้านไส
ครับ พอดีผมมาแต่เมืองก็เลย หาหยังกินกันนะ หาส้มเนื้อมากินจักของมักกันนะ <laughs>
รถทะเบียน
ขณะนี้มีการแจ้งนะครับ แจ้งมาว่า มีคนนำยาเสพติดผ่านมาทางนี้ ก็เลยเป็นจุดสกัดชั่วคราวครับ
เปลี่ยนเส้นทางแล้ว เปลี่ยนเส้นทางแล้ว เจ้าเสด็จ เจ้าเสด็จ เตรียมทีมงานเด้อ
เขาว่าเป้าหมายเปลี่ยนเป็นเจ้าเสด็จเด้อ
ทำไมออกเป็นเจ้าเสด็จ
มีทั้งหมดห้าท่านนะครับ ปฏิบัติงาน
ไปดักไปพุ่น
ผมว่าไปครับ <laughs> ผมจะกลับบ้านแล้ว พอดีผมผ่านมาเห็น
อ๋อ ไปนำกันหมดตัว
เชิญท่านเลยครับ
จับได้ก็สิได้ ออกข่าว
นะครับ เจ้าหน้าที่ท่านก็กลับแล้ว ผมก็คงจะต้องกลับเหมือนกันแหละครับ พอดีผ่านมาเจอ ไม่ได้มีเจตนามาไลฟ์สดนะครับ พอเห็นก็เลยสอบถามท่านดูว่าท่านทำอะไรก็
เล่นกับแก๊งยาพวกเจ้า เดี๋ยวดู
<laughs>
มาตรวจสอบสเกาหน้าพวกแก๊งยา เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าว ท่านอย่าว่าอย่างนั้นสิครับ ท่านชื่ออะไรครับนี่ ท่านชื่ออะไร ไม่มีเบอร์หมวกนะครับ ท่านนี้ไม่มีเบอร์หมวกนะครับ นี่มีหมวกนะว่าผมเป็นสเกาต์ยาเสพติดนะครับ ไม่มีเบอร์หมวกนะครับ เพิ่นบ่มีหมวก เพิ่นชื่อหยังครับ ยศหยัง
ผู้ใดก่อน
นี่แหละ ผู้บ่มีเบอร์หมวกเนี่ย
มีเบอร์หมวก
เพิ่นชื่อซื่อๆ เนี่ยนะครับ มันซ้อนท้ายนะ เพิ่นชื่อว่าหยัง
คนซ้อนท้าย
ครับ
บ่มีคนซ้อนท้ายแล้วมีแต่
นั่นสองคนนั่น สองท่านนั่น สองนายน่ะ ซ้อนนำกันน่ะ ผู้ที่เพิ่นบ่มีเบอร์หมวกเมื่อกี้น่ะ
เพิ่นขับรถยนต์
ผู้รถยนต์เนี่ยมันซ้อนกันไปนี่ เห็นอยู่นี่
ผู้ใด
นี่ซ้อนกันไปอยู่นี่
ข้อยบ่เห็นนั่นแหล้ว
โอ้ย บ่จักชื่อเพิ่นบ่
ข้อยบ่เห็น เขามีหมวกทุกคนในพวกจังซี่
หมวกอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์
ฮะ
เพิ่นบ่มีเบอร์หมวก
อ๋อ เพิ่นบ่มีเบอร์หมวก
ครับ
มีคนใดบ่มี ก็มีทุกคน คนไหน
มันมีในคลิปผมแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คน
บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณหลายๆ <laughs> เอาหาว่าผมเป็นสเกาต์ยาเสพติดครับ <laughs> ดู ผมผ่านมาก็ถามดู สอบถามดู ไปแล้วครับ มีอยู่ห้านายนะครับ เจ้าหน้าที่ ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกล่ะนะครับ ผมเห็นผมผ่านมา ผมก็ต้องลงชมอยู่แล้วนะครับนะ หลักฐานอยู่ในคลิปครับ ท่านจะว่ายังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ ท่านพิจารณาดูเอาว่า ที่เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีเบอร์หมวกนะสมควรพูดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนะ งั้นผมขอไลฟ์จบ ไลฟ์แคมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ